มินิเดสนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดได้เช่นเดียวกันแต่ต้องรอบอกต้องไม่เกิน40 นิ้วสำหรับชุดมินิเดสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยเนื้อฝ้ายนุ่มๆแบบนี้นะคะบางเบาค่ะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆลายด้านในด้านนอกเหมือนกันลายอยู่ในเนื้อผ้าเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอผืนนี้ลายดอกจิกผืนนี้ลายดอกจิกขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆวันนี้คุณลูกค้ารับโปรสุดคุ้มไปเลยเพราะว่าผ้า1ชิ้น1ผืนวันนี้ราคาผืนละ990 บาทราคาผืนละ990 บาทรับโปรสุดคุ้มไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ของแถมทั้งหมด3ชิ้นค่ะได้ของขวัญของฝากของแถมทั้งหมด3ชิ้นไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าเนื้อนุ่มๆผ้าขาวม้าเนื้อฝ้ายแบบนี้นะคะรวมไปถึงนะคะริบบิ้นไว้อะไรเพิ่มเติมอีก1ชิ้นแล้วไม่พอแค่นั้นวันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะกระเป๋าอเนกประสงค์กระเป๋าที่สามารถใส่ได้ทั้งธนบัตรใส่ได้ทั้งบัตรต่างๆแล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วยนะคะเพราะว่าขนาดใหญ่มากเลยนะ 8.5 นิ้วนะคะคูณ 5.5 นิ้วสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีค่ะแล้วรวมไปถึงคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อเฉพาะผ้าลายตรงนี้990 บาทใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้านะคะจัดโปรสุดพิเศษค่ะเรามีผ้าสีพื้นคุณลูกค้านะคะสามารถเลือกซื้อเลือกรับเป็นผ้าตัดชุดค่ะเป็นผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขาจากราคาปกติ 1,480 บาท 1,480 บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะรับเป็นผ้าตัดชุดนะคะในส่วนของผ้าสีพื้นตรงนี้ก็เป็นเนื้อฝ้ายเช่นเดียวกันผ้าฝ้ายทอมือ2ตะกอค่ะคุณลูกค้าขาสีดำคุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปตัดได้ทั้งชุดเลยนะคะจะตัดทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรดาก็สามารถนำไปตัดได้เช่นเดียวกันจากปกติ 1,480 บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะลายหมักจับ รับเฉพาะผ้าลายตรงนี้990 บาทค่ะรับเฉพาะผ้าลายนะคะ1ชิ้น1ผืนขนาดหน้าผ้า95 เซนความยาวอยู่ที่180 เซนติเมตรราคาผืนละ990 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะผ้าสีพื้นด้วยจะนำไปตัดชุดอยากได้เป็นผ้าตัดชุดวันนี้จัดโปรสุดพิเศษ 1,290 บาทจากปกติ 1,480 บาทวันนี้ลดราคาพิเศษให้เลยรับเซตนี้ผ้าตัดชุดนะคะผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอลายหมากจับนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชื่นชอบสนใจลายนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผ้ามัดหมี่ลายเชิงเทียนผ้ามัดหมี่ลายเชิงเทียนลายโคม